กราบเท้าทุกคนที่ไปดูคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้กับช่องปุ๊บ28 นะครับ03นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมเลเวล230นะครับ ก็ไม่รู้สินะว่าจะพูดยังไงดี ก็ เวลตามสัญญานะ โอ้ เว้ย วิตีแทงเราจะมาเปิด stat กันนะครับ โอ้30 stat อยู่ที่ประมาณ30นะครับ คือตอนนี้ผลของผมจะตีแรงมาก ไม่ถือว่าแรงถือว่าแรง เอ้า อะไรวะอยู่ดีๆก็มาตีผม เข้าไปเลย แล้วผมจะตียังไงล่ะเฮ้ย เนี่ย เอาล่อมา ก็สเปลดนะครับเพื่อน โอเคมันมาติดแล้ว สวย อันนั้นนั่นน่ะ เขาจะลาผมไหมอ่ะ เอาเขาช่วยเหรอ แต่คือเขาได้ดาบ หรือเปล่าโอเคเขาได้ดาบ โอ้ ผมว่าจะมาเอาดาบโอ้ยพวกนี้เอาไป อุ้ยผมก็นึกว่าคน กะว่าจะมาเอาดาบไอ้ชายคนนี้ <coughs> ตัวกระเตี้ย ขอเกมไปก่อนเราจะเอาดาบไว้โอเคเขาเงียบมา ต้องรอเกิดอีกนะ โอ้ หัวร้อนเลย หัวร้อนมากคือว่าจะมาเอาดาบแต่โดนล้าแล้วคนนั้นก็เอาดาบไปอ่ะ เอ้ย ใช่คนนี้ปะ เออใช่ที่เขามายืนอยู่หน้าประตู ไม่ต้องมากดหรอก เอ้ยตัวทำคลิปไม่ลง ไม่รักเรา ก็คือ กว่ามันจะเกิดแล้ว หรือเขาไม่เข้าใจคนอยากได้มากๆ มาต่อยผมไม่ใช่ บล็อกฟุตมีแต่คนดบๆเนาะ ระหว่างที่รอมันเกิดทำอะไรดี ตัวฟามิโก้ก็ไม่เกิด ไอ้นี่ก็ไม่เกิด ชีวิตนี้จะตีบอสตัวอะไรได้บ้างเนี่ย ก็ต้องรอทน ย้ายเซิร์ฟดีกว่า ต้องย้ายเซิร์ฟจริงๆไม่ไหวเลยพวกนี้นะ คือตีตั้งนานมาละทุกคนนี่ใจ เกมเคส เร็วๆลูกบอกแล้วขอร้องนะ โดดเร็วๆ เอ้ยจะเลื่อนไปไหนล่ะ โดยเฉพาะ ลุงนิวเลยตัวปัญหาตัวเนี้ย ไม่ว่าทำอะไรคือลุงนิวจะมากวนคือเข้าใจว่ากวนวะ คือไม่ว่าจะทำอะไรตีบอสอ่ะ คือตอนที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะทุกคนคือผมฟาร์มอยู่ดีๆก็มาฆ่าผมเว้ยทั้งๆที่ ก็รู้อยู่ว่าเป็นเพื่อน และตัวเอง คือแบบมันยังไม่ใหญ่พอตัวไม่ใหญ่ตัวซ่ากับหัวหน้า ตอนแรกว่าจะบล็อกไปแล้วนะ ตอนแรกถ้าบล็อกได้นานๆคือดีเลย โอ้ยเจอเซิร์ฟเดิมโอ้ เนี่ยทุกคน กว่าจะได้เซิร์ฟเนี่ย ย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาก็ติดเซิร์ฟเดิมเนาะ คือพวกที่มาลาดผมเขาเข้าใจอะไรวะเนี่ยเข้าใจผมอยากได้เบล เอ๊ะ หัวผมเริ่มร้อนแหละ มันไม่ได้ร้อนเพราะเป็นไข้นะเว้ยมันร้อนเพราะเกมนี่แหละ ร้อนเพราะไอ้คนนี้มาลาดอะไรโอ้โห กำลังจะได้ดาบอยู่เละแล้วว่าจะมาอัพเลเวลปืนด้วยนะปืนจะอัพแล้ว แค่120เองว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นหนังกระติกแล้วโอ้โห ทำไมตัวผมมันดำทั้งตัวเลยวะเนี่ย อยากได้ดาบก็ไม่ได้ อยากได้ผ้าคลุมอีกก็ไม่ได้ อยากให้บอสเกิดก็ไม่เกิด ชีวิต กินอื่นต่อก็ได้ ซึ่งแบบนี้แล้วมันไม่ปลอดภัยจริงๆนะครับทุกคน โอ้ไอคนเดิม ไอคนนี้เลย ไอคนผมตีอ่ะก็คือถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่ว่านะเพราะว่ามันมีเยอะถ้ามันตีได้ต่อไง แต่นี่มันเป็นบอสคือรอเกิดอ่ะ ที่ บอสเกิดบ่นตั้งนานเนาะ ไอ้พวกนี้มันไม่เข้าใจ เอา เอ้ยแล้วจะล่อตรงผมอ่ะ คือที่อันนี้ผมดูทันนะถ้าผมรู้ไม่ทันคือผมตายนะ เสียงหายไปไหน อ้าวหาย ต้นไม้เหรอ เอ้ย อีกแล้ว ดีมัน ไปหามันก่อน จะดูชื่อ ไปกับบล็อก เออนี่ผมไม่เล่นนะ คือผมต้องการฟาร์มอะ คือมันต้องการ item ใช่ไหม คือ item มันก็ต้องมีมัน ก็ต้องเอาไปฟาร์มเพื่อจะเอาไปตีนู่นตีนี่อีก เพราะถ้าผมใช้ item เดิมไป พอสู้กับบอสอื่นที่มันมี item หมด ผมก็ไม่รอดอยู่ดี มันต้อง เอาไอ้นี่ stat item แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ต้องใช้ฝีมือกับ item ด้วย แต่ เขาต้องการอะไร คลิปหน้าเขาจะเปิดมาด้วยดาบนะครับแต่ผมยังไม่บอกว่าผมเลเวลอะไรเพราะ ตอนนั้นผมอาจจะเลเวลเยอะก็แล้วก็ได้นะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย